<laughs> ไปไปไปอุ้ยโอ้โหแปะนอนมาครับผมสวย ดอกนี้สวยนะครับผม วายมาเต็มหน้าครับผม ไหลไปเพื่อน อย่างนั้นครับผม144แตกนอกดีอุ้ยโอ้โหปลามา ปลานามาปะเนี่ยเฮีย โอ้โหอ่างเปามาอีกครับผมนี่อยู่ใน free game นี่รวยไปเร็วนะครับผม500นะครับผม กูซื้อเลยนะครับผม กดแม่งที อย่าไม่เอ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 า เฮ้ย อุ้ยไปอุ้ยแปะนอนผ่าน3ตัวอย่างว่าผ่านอีกแล้วแปะนอน ยังมาโผล่ใน free game หน่อยที่เนี่ยมีคูณเนี่ย แปะนอนมาหน่อยโอ้โห ประทัดมาครับผม สวย5,000ครับผมเจ็ดโดเฮ้ย โอ้โหคูณ8นะครับผมประทัดมา เอยสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับต้องขอบคุณเพื่อนๆหลายๆคนนะที่กดติดตามผมแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมนะครับก็คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยกันนะเพื่อนๆหลายคนเนี่ยอาจจะจำได้นะคลิปที่ผมเล่นมาแปะไปนะครับก็โอ้โห แตกมาบึ้มบัมซัมเบ้แล้วเพื่อนๆหลายคนเนี่ยขอทุนร้อยมานะผมก็เลย ลองดูสักหน่อยแล้วกันนะปกติผมก็ไม่ค่อยเล่นทุนร้อยแหละนะ เล่นแค่แบบว่าบางเกมนะครับผม วันนี้มาจัดกันหน่อยแล้วทุนร้อยก็ ลุยกันเลยแล้วกันนะครับผมเพื่อนๆคนไหนที่อยากเล่นก็ผมปักหมุดมาให้นะ ใต้คลิปนะครับแล้วกับตรงคอมเมนต์นะครับผมหรือว่า add ไลน์ก็ได้นะ GG245D นะครับผมเป็นเว็บที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้นะครับ โอเค เรามาลุยกันเลยแล้วกันนะไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วนะครับ ไปลุยที่ bet 5 บาทก่อนแล้วกันนะสัก simple สัก 2-3 ทีก่อนแล้วกันนะ โอ้โหมาดอกแรกก็บึ้มบึ้มเลยอุ้ยวายหรอ สวยดิครับผมดอกแรกมาว่ะทุนร้อยได้เกิดอยู่ โห แต่อย่างว่านะ <laughs> ไออาแปะมันไม่ค่อยมีตัวคูณนะครับผม เรียกว่าไงมันแบบ วิโอ้โหไม่มีตัวคูณก็ไม่เป็นไรนะครับผมวายไปอีกแถว2ยังไง scatter มา3ตัว เข้าไหมเพื่อน อุ้ยยังได้ลุ้นอยู่ครับผมอุ้ยโอ้โหตัว K มาเหอะ กูไม่เอา scatter ก็ได้ขอตัว K อุ้ยโอเค scatter มาแท้อุ้ยโห5ตัวครับผมเย็ดโด เอ้ย โอ้โห ถือว่าเอาเรื่องใช้ได้อยู่นะบึ้มบัมซัมเบ้อยู่นะครับแบบนี้นะครับผม ผมจะกดแล้วกันนะไหนๆทุนร้อยมันก็ต้องเพิ่มตัวคูณหน่อยนะครับผม โอ้โห แม่งภาพเดิมยังจำชัดเจนไอสัตว์ โอ้ยเขี้ยวแล้วกูเข้า5ตัว โอ้คือหยังนะผมปรับ bet 10แม่งเลยนะผม แต่แตกนอก combo ดีอยู่นะไม่ค่อยเกลือนะผม เนี่ย โอ้โหกูชมแล้วนี่เลยอุ้ย scatter 3ตัวอีกแล้วนะผม ขอให้เพื่อนขอได้โอกาสแก้ตัว ในสิ่งที่ฉันทำพลาดไปไม่ได้นะผม เสยมาแล้วหลอกนะผมพอกูชมกูเริ่มแย่แล้วนะครับประทัดมาหน่อย ไปครับผมเนี่ยชมปั๊บแม่งแย่ปุ๊บนะครับผม ต้องด่าใช่ไหมต้องขับเคลื่อนด้วยการด่านะ เหมือนใครสักคนเนี่ยแหละนะครับผม มันต้องขับเคลื่อนด้วยการด่าไงถึงจะออกนะครับผม พอแล้วเดี๋ยวช่องกูบินนะครับผม <laughs> ไปอุ้ยโอ้โหแปะนอนมาครับผมสวย ดอกนี้สวยนะครับผม วายมาเต็มหน้าครับผม ไหลไปเพื่อน อย่างนั้นครับผม144แตกนอกดีอุ้ยโอ้โหปลามา ปานามาปะเนี่ยเฮีย โอ้โหอ่างเปามาอีกครับผมนี่อยู่ใน free game นี่รวยไปแล้วนะ ไปทะลึ่งไงกูไปทะลึ่งกดไง แต่ไงผมก็จะกดนะผมบอกเลยว่ารอบเนี้ยผมจะไม่ ผมยังยืนยันว่าไงจะเพิ่มตัวคูณนะผมเพราะว่าโอ้โห เฮ้ยแตกนอกดีจริงนะผม คือไงผมก็จะยืนยันที่จะเพิ่มตัวคูณนะแต่ไม่รู้ว่าแม่งจะ ชอกช้ำหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหดอกนี้มาสวยครับผม scatter โอ้โห <coughs> คืออย่างว่ะ พอแรกๆนี่เข้าดีหลังๆแห้งเลยนะครับผม เฮ้ยยังไงเฮ้ย ยังไงเฮ้ยจิ้ม scatter หน่อยครับเป็นสูตร ก็ต้องจิ้ม scatter ย้ำๆอ่ะปั๊บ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 เอาสัก10-20 ทีอ่ะ ลุย กดเลย มาเต็มหน้าครับผม ไหลโฟแต่ข้างนอกโอเคอยู่นะ เฮ้ยเฮียเผลอชมแม่งเลยแม่งเจ๊งอีก <laughs> สวย ยังไงตัวเอ ผมว่าเริ่ม นิ่งละนะครับผม โอ้ เอาหน่อยเพื่อน เดี๋ยวโชว์บาเอิร์ธโกออนเข้าแล้วครับผมบาโวตบมือดิครับรออะไรคนดูตบมือดิครับ รอบนี้นะครับผมจะเพิ่มข้างบนก่อนไอ้เหี้ยถ้าแม่งเจ๊งอีกนะ โอ้โหไอสัตว์ กูซื้อเลยนะครับผม500นะครับผม กูซื้อเลย นะครับผม กดแม่งอีกทีด้วย อย่าไม่เอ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 า เฮ้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย คืออะไรอ่ะ โอ้แม่งเกลือเกินน้องชาย กูหัวร้อนแล้วเนี่ย bet 30แม่งเลยนะผมถ้าคลิปนี้เจ๊งก็ <laughs> ไม่เป็นไรนะผมจะทุนแค่100 เดียวอย่าคิดมากนะผม แต่ผมถอนก่อนได้ปะวะ เนี่ยเอ้ย เดี๋ยวดูก่อนนะครับผมกดแม่งให้หมดไปเนี่ยนะครับผม30แม่งเลยนะครับไม่ลดไม่เพิ่มละนะครับ โอ้โหหัวซุนแล้วหัวซุนแล้วนะครับผม แม่ง scatter กูเข้า3รอบนะกูกดเจ๊งหมดเลยนะผม ดวงกูมันสุดยอดจริงๆนะ แม่ ไป เอ้กดมืออีกแล้วเนี่ย scatter มาอีก มาอีก มึงมาอีกดิ รอบนี้กูไม่กดตัวคูณแล้ว อย่างเน่าเลยทุกคน โอ้โห กูขอหน่อยเถอะ มาเพื่อน โอ้โห เสียวหัวใจจะวาย ยังไง โอ้โหอังเปามาอีกนะผม เหลืออีก4ช่องแล้วนะ เข้าไม่เข้านะ เฮียนึกว่าจะไม่มาแล้ว แล้วเบ็ด30ด้วยบอกแค่นี้นะครับผม แม่ไม่ต้องมายื่นเสนอให้กูกดแล้วเด้อนะครับผมไปกันส้นตีนไปนะครับ ไปเหลือ8ครั้งครับผม ขอกำลังใจนะกดคนละไลค์นะใครกดแล้วก็ไม่ต้องกดนะครับผม เดี๋ยวมันอันไลค์ออกนะ <laughs> ไอ้เพื่อน โอ้โห อุ้ยไปอุ้ยแปะนอนผ่าน3ตัวอย่างมาผ่านอีกแล้วแปะนอน เนี่ยมาโผล่ในฟรีเกมหน่อยที่เนี่ยมีคูณเนี่ย แปะนอนมาหน่อยโอ้โห ประทัดมาครับผม สวย 5,000 ครับผมเจ็ดโดเฮ้ย โอ้โหคูณ8นะครับผมประทัดมา โอ้ยเฮียเบ็ด30จังดุงเลยนะผม ไอเกิดนะผมไอเกิดเดี๋ยวเปิดเองนะผม เชี่ย bye bye 4ครั้งนะผมอู้ไปนอนมาเดี๋ยวนะผ่านหน้าผ่านตาอยู่นะ ขอหน่อยเพื่อนนะครับผมโอ้โหบ้าบอมากครับผมทุน100นะครับผมรีบถอนกันเลยนะครับผม ผมบอกเลยแอดมินดุ้งอ่ะไอ้เหี้ย <laughs> แอดมินเหวอ มาดิทุน100นะครับผมวันนี้ฟันเป็นนิ่มๆครับผมโอ้โหถอนเลยนะครับผมฝากกดไลค์ก็แชร์ติดตามด้วยนะวันนี้ฟันนิ่มๆไป 6,900 นะแปะแม่งสุดจริงนะ ก็ฝากกดไลค์ก็แชร์กดติดตามด้วยนะเพื่อนๆคนไหนที่อยากลองนะลิงก์ใต้คลิปเลยนะผมปักหมุดไว้แล้วนะก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะขอตัวไปถอนก่อนแล้วผมคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม